เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย วันนี้มีเรื่องหารือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวมหาสารคามสองเรื่องครับ หนึ่งคือเรื่องของโครงการก่อสร้างโรงอาหารโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ท่านประธานครับผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับและโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดในระดับประถมศึกษา มีได้รับการประสานงานจาก นายสันติหัตถีผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับว่า โรงเรียนเคยได้รับงบประมาณในการจัดสร้างอาคารโรงอาหารห้าร้อยที่นั่งจำนวนหนึ่งหลัง งบประมาณหกล้านแปดแสนกว่าบาท แต่ในช่วงโควิดได้มีการ ยกเลิกนะครับแต่ก่อนที่จะยกเลิกนี่โรงเรียนเขารื้อโรงอาหารไปเรียบร้อยแล้ว แล้วโรงอาหารนั้นน่ะตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ไปกินอาหารตามใต้ถุนโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นปัญหามาต่อเนื่องมาห้าปีแล้วซึ่งผมก็พูดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงบประมาณได้ผลักดันให้เกิด โครงการก่อสร้างโรงอาหารโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามให้เร็วที่สุดถ้าเป็นไม่ได้ก็ในปีสองพันห้าร้อย ในงบหกเก้านี้นะครับ ปัญหาที่สองครับปัญหาถนนคูพนังกั้นน้ำชลประทานบ้านเจริญสุข หมู่สิบสองตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ได้รับการประสานงานจากประชาชนนะครับว่าผิวถนนคูพนังกั้นน้ำชลประทานทางเข้าหมู่บ้านเจริญสุขนะครับท่านประธานดูในรูปนะครับก็จะเห็นว่าถึงความ เป็นหลุมเป็นบ่อชำรุดทรุดโทรมนะครับแล้วก็เป็นทางที่ประชาชนใช้ในการสัญจร สร้างความเดือดร้อนและอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ จึงอยากให้ กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาสนับสนุนงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในปีงบประมาณหกเก้าอย่างเร่งด่วนครับขอบคุณมากครับ